ผู้ละอาสวะนานาแบบ อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเห็น ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับ ได้เห็นพระอริยเจ้า ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ได้เห็นสัปปบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ได้รับการแนะนำในธรรมของสัปปบุรุษ ย่อมรู้ชัดซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจ และไม่ควรกระทำไว้ในใจ อริยสาวกนั้น รู้ชัดอยู่ ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจ และไม่ควรกระทำไว้ในใจ ท่านย่อมไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมทั้งหลาย ที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ จะกระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรทำไว้ในใจเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายอันไม่ควรกระทำไว้ในใจ ที่อริยสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมเหล่าใดอยู่ กามาสวะ ภวาสวะ หรืออวิชชาสวะก็ตามที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้น ธรรมเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ ซึ่งอริยสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายอันเป็นธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจ ที่อริยสาวกท่านกระทำไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กามาสวะ ภวาสวะ หรืออวิชชาสวะก็ตาม ที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไป แก่บุคคลผู้กระทำซึ่งธรรมเหล่าใดไว้ในใจอยู่ ธรรมเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจ ซึ่งอริยสาวกท่านกระทำไว้ในใจ เพราะอริยสาวกนั้นไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ แต่มากระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจเท่านั้น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจึงไม่เกิดขึ้น และอาสวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไป อริยสาวกนั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ เมื่ออริยสาวกนี้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายอยู่อย่างนี้ สังโยชน์สามคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสย่อมละไป ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายจะพึงละเสียด้วยการเห็น อาสวะ ส่วนที่ละได้ด้วยการสำรวม ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลาย ส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการสำรวมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมด้วยการสังวรในอินทรีย์คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อันเป็นอินทรีย์ที่เมื่อภิกษุไม่สำรวมแล้ว อาสวะทั้งหลาย อันเป็นเครื่องทำให้คับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุเป็นผู้สำรวมแล้วเป็นอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อน จะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่สำรวม ด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุสำรวมแล้วเป็นอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการสำรวม อาสวะ ส่วนที่ละได้ด้วยการเสพ ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลาย ส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งห่มจีวร เพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อบำบัดความร้อน เพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เสือกคลานทั้งหลาย เพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคบิณฑบาต ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่า เราจักกำจัดเวทนาเก่าเสียแล้ว ไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญจักมีแก่เรา เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยเสนาสนะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อบำบัดความร้อน เพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เสือคลานทั้งหลาย เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคยูกยา ซึ่งเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่คนไข้ เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันเกิดจากอาพาธต่างๆ และเพียงเพื่อความเป็นผู้ไม่ต้องทนทุกข์เป็นอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่พิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อน จะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุพิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งควรเสพ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพ อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการอดกลั้น ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการอดกลั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้อดทนต่อความหนาว ต่อความร้อน เป็นผู้อดทนต่อความหิว ต่อความระหาย เป็นผู้อดทนต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เสือคลานทั้งหลาย เป็นผู้มีชาติแห่งบุคคลผู้อดกลั้นต่อคลองแห่งถ้อยคำอันหยาบคาย อันว่าร้าย และเป็นผู้อดกลั้นต่อทุกเวทนาในกาย ที่เกิดขึ้นแล้ว อย่างกล้าแข็งแสบเผ็ด ขมขื่น ไม่เป็นที่สบายใจ หรือจวนจะถึงแก่ชีวิตได้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่อดกลั้นอดทนด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อน จะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุอดกลั้นอดทนอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการอดกลั้น อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเว้น ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการงดเว้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมงดเว้นจากช้างดุ ม้าดุ โคดุ สุนัขดุ งู หลักตอ ขวากน้ำ ห้วยเหว บ่อของโสโครก หลุมอุจจาระ และงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่ง ที่ไม่ควรไป และการคบพวกเพื่อนที่ลามก อันวิญญูชนเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย จัดไว้ในฐานะที่ต่ำทราม ภิกษุนั้นพิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่ง ที่ไม่ควรไปนั้นนั้นเสีย และย่อมงดเว้นพวกเพื่อนที่ลามกเหล่านั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่งดเว้นด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุงดเว้นอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการงดเว้น อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการบรรเทา ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการบรรเทาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ในใจ ย่อมละเสีย ย่อมบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความมีไม่ได้ซึ่งกามวิตก พยาปาทวิตก วิหิงสาวิตก อันบังเกิดขึ้นแล้ว และย่อมไม่รับเอาไว้ในใจ ย่อมละเสีย ย่อมบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความมีไม่ได้ ซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลลามกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่บรรเทาด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุบรรเทาอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการบรรเทา อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเจริญทำให้มาก ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเจริญเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ย่อมอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ และน้อมไปเพื่อความปล่อย ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุเจริญอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเจริญ ผลแห่งการปิดกั้นอาสวะทั้งปวงโดยเจ็ดวิธี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดภิกษุละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเห็น ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการสังวร ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพ ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการอดกลั้น ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการงดเว้น ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการบรรเทา ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ปิดกั้นแล้วด้วยการปิดกั้นซึ่งอาสวะทั้งปวงอยู่ ตัดตัณหาได้ขาดแล้ว หรือถอนสังโยชน์ได้แล้ว กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว เพราะรู้เฉพาะซึ่งมานะโดยชอบดังนี้แล